เราก็จะได้ระวังตัวแล้วไง จะบอกว่ามีเธอก็อุ้มไม่ไหว ใช่ไหม อันนี้หนูเพิ่งไปซื้อมา ลองดูดิ วันนี้เราต้องแต่งหน้าอะไรเองนะทุกคน วันนี้ใครเลี้ยงแมวน้องหมานะคะ Cat Enjoy Dog Enjoy นะคะ Perfecta นะคะ แล้วก็มีของแบบราคาอาจจะไม่ได้แบบว่าจึ้งมาก แต่ว่าเขาให้ของเพิ่มเติมแบบจุกๆนะ ทุกคน กดได้นะคะ หรือใครไม่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวก็กดได้เหมือนกัน เดี๋ยวหนูมีแผนว่าหนูจะไป บ้านน้องหมา ที่อยู่ใกล้ๆบ้านพี่พีซะหน่อย เดี๋ยววันนี้หนูก็จะกดไปทำบุญด้วย กลุ่มหนึ่ง แพท เบอร์ โพนี่ กำลังจะเอามาเลี้ยงอีกตัวหนึ่ง มีขนมน้องมงน้องหมาเต็มไปหมดเลย เขารู้คนที่เอาไปอ่ะ เพราะว่า บ้านน่ะติดกล้องวงจรปิด วันเกิด คนถอดกล้องวงจรปิดให้ไอคิวมันหวังดีกับถอดกล้องวงจรปิดกลัวดูนั่นแหละนึกออกไหมเขารู้ แต่ตอนเราออกไปหรืออะไรเงี้ย มันชัดไม่พอแค่นั้นเอง เพราะว่ายายจุ๋มเขาก็รีบเขาก็กลัวไงเขาก็มาเสียบใหม่ ไม่ ฉันไม่ได้ว่าว่าแกเอาไปอีคิว เขาจุ๋มหรือคิวนี่แหละบอกว่าให้ถอดกล้องวงจรน่ะ นึกออกไหม เขารู้เอาออกก็แบบ นั่นแหละ เอาออกแบบ ไม่ได้ยกออกไปอย่างเงี้ยเข้าใจปะ มันไม่ได้ยกออกไปอย่างแบบฉันเอาออกไปจากบ้านอย่างเงี้ยแล้วยีจุ่มเขาก็ไวเขาก็เสียบกล้องวงจรปิดไวพอกลับบ้านเขาก็เสียบเลยเพราะเขารู้ว่าของมันเยอะ นั่นแหละ ช่างเถอะมันหายไปละ แต่วันว่ารู้แค่นั้นแหละ ว่าของมันหาย นึกออกไหม แค่อยากให้รู้ว่าอ๋อรู้นะว่าของหายนะเออรู้ <laughs> รู้นะไม่ใช่ไม่รู้เห็นของเยอะอะ รู้แต่แบบไม่กี่วันต่อมาก็รู้เลยต่อให้ของเยอะเหอะ นั่นแหละ แก้วกลับมาวางหลอกๆก็ได้ไป เออส่งคืนมา ส่งไปรษณีย์คืนมา คงส่งหรอก เหมือนที่หนูเคยบอกมานานมากว่า เห็นของเยอะอย่างเงี้ยแต่หนูจำของตัวเองได้อยู่นะ นึกออกปะ จำของได้อยู่ไม่ใช่จำไม่ได้ ถึงจำไม่ได้ก็คับคล้ายคับคาก็มี ทุกคนอย่าลืมนะว่าเย็นนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ อาหารน้องหมาน้องแมว มากดได้ เจอกันค่ำ หรือเขาอุดหนุนแต่ไม่โอน ได้หรอ กี่โมงเย็นๆค่ะบ้านใครไม่มีน้องหมาน้องแมวกดทำบุญได้นะแล้วส่งมาบ้านหนู กดทองบุญแล้วส่งมา หนู เอาไปทำให้ เพราะว่าจะไปทำตรงไอ้ ที่หนูเคยถ่ายคลิปอะที่ชื่ออะไรนะที่เขาเลี้ยงแบบเยอะๆเลยอะถามหนู
สวัสดีค่ะร้านอะไรนะสวยอ่ะ
ค่ะ ร้านเทวิกา
โอ้อะไรกากา
ใช่ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนี่แก้มบุ๋มขอบคุณ
ชอบ
อ๋อ
ยินดีมาก
มาก แต่
เนี่ยนั่งไลฟ์อยู
เดี๋ยวหนูไปแก้ไซส์ก่อน
่ เนี่ยค่ะ
มันใหญ่
อาตาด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 ามีเธอ โอ้ยนี่ก็อยู่ญี่ปุ่นหนู
ขอบคุณค่ะ
อยู่ญี่ปุ่นดูดิอะไร
ยินดีค่ะ
แม่มัน TikTok แล้ววันนี้
อุ้ยอุ้ยไม่ได้เดี๋ยว TikTok อยู่ญี่ปุ่นแน่
เดี๋ยวติดเดี๋ยวติดเดี๋ยวติด เดี๋ยวติด
ดูดิไม่รู้จักแม่แล้วก็แบบไม่น่ารักมากนะที่บอกหนูอะอ่ะหน่อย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 
มีเธองง
มีเธอกงอ่ะหน่อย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  คุณ
มีเธอเกิดวันที่15เหรอคะมีแม่ลี
ใช่ค่ะ 15 นี้
ใช่แล้วคุณรู้เกิดวันที่อะไร
18ค่ะคนเกิดธันวามักจะใช่
18นี้เหรอ
คือธันวาเหมือนกัน
อุ้ยอ้าว 18นี้ธันวาราศีธนูใช่ไหม
ราศีธนู
แก้มบุ๋มอวยพรให้พี่อู๋แข็งแรงแม่ลีอวยพรให้พี่อู๋แข็งแรงเนาะ
ขอบคุณมากเลยค่
ขอบคุณนะคะ
กัลยาณมิตรที่ไม่รู้จักแต่ก็ทักกันเนาะได้คุณอู
ะ ถ้าเรือนอูเข้าใจว่าเรือนมันใหญ่ไปกบ
นะ
ค่ะ
ส่งกลับไปแล้วก็บอกไซส์แหวนเดี๋ยวอูดูแลค่าเปลี่ยนค่าเครื่องมือใหม่ให้ค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนเองได้ค่ะได้ค่ะไม่เป็นไรเกรงใจสวยมากค่ะ
เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเองเกรงใจ
ไม่ต้องเดี๋ยวอูจัดการให้อูตั้งใจจะให้อยู่แล้ว
มัน
ขอบคุณค่ะ
ไปเปลี่ยนที่ไหนคะ
ร้านไหน
ที่ร้านเดิมค่ะที่ร้านเดิม
โอ้เดี๋ยวให้ผมไปคุณอูขอบคุณมากเนาะได
ยินดีค่ะ
ขอบคุณนะ
้
บ๊ายบายนะคะ
คะ
ติดตามตลอดเลยน่ารักมากบ๊ายบายอยู่ญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายสวัสดีอะไรนะคะ
จ้าอยู่ญี่ปุ่นใช่ไหม
มีเธอ bye bye มีเพ่มีเธอ
ใช่ ค่ะ
อยู่ญี่ปุ่น
bye bye อ่ะ bye bye
บ๊ายบา
มีเธอมอง
ย
bye bye มีเธอ
บ๊ายบายป้าป้าหน่อยแล้ว
bye bye
บ๊ายบายโอ้ นะคุณอูขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ็นดูมีเธออะ
มีเธอ อันหน่อยหน่อยหน่อย อะตาเอ๋
แม่พลังเหลือเนอะ
บุ๋มดูปากเขาดิเขาเหมือนเยาะเย้ยอะ อะตาเอ๋ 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 ช่วยยาขายของได้ไหมอะตาเอ๋
งั้นแม่มาช่วยหนูขายของด้วยตอนเย็นอะมา อาหารหมาแมว
หนู พี่ขออนุญาตพาช่างส่งงานแป๊บนึงได้ป่ะ
ได้ค่ะเชิญเลย
เชิญครับ
อ๋อช่างเสร็จหมดแล้วเหรอในบ้านเรา
ครับ
ช่างเดี๋ยวถามเล่นๆนะถ้าย้ายเตียงเพราะยายต้องใช้เตียงเนี่ย
คนละอันคนละคน
อ๋อคนละคนตายแล้วอ้อนสาพูดเสียงดีพูดเสียงเดิมแล้วช่าง
โอเคครับ อันนี้ก็ตู้เลื่อน
อ่ะหน่อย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 ไหนไหนไหนไปเร็วไปไปเร็ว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 
อ๋อครับเวลาเข้า นะครับ เขาครับ อ๋อ
ทำหน้าพ่อ
ดึงกดดึงแล้วก็
อ่ะ
ตอนที่ดึงสไลด์ก็คือ
ปิดตรงนี้ได้ดึงสไลด์
ลงไปมันมีข้างหลังที่ยังไม่ได้ส่งงานครับได้ไหมครับ
อัตตาเอ แล้วทำไมหนูไม่มีหมวกมีอะไรเลยอะ
เขาไม่ชอบ
หนูเป็นอะไรเนี่ย
แม่อย่าบังคับจิตใจเด็ก
อ่ะหน่อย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 
อันนี้คือดึงแบบนี้เนาะ
หน่อยหน่อยเอาปุ้งหมังเย็นนี้
ไม่ดึง
ระวังเขาบาดไอ้นี่
ทำอะไร ไม่เย็นนี้ทำอะไร
แล้วถ้าเกิด
อาหารหมา
อาหารหมา
โฟกัส
ห้องตรงไหนก็เหมือน
เออแม่เหมือนต้องจูงหมาไปเที่ยวเลยอ่ะ
เขาคงไม่ขังตัวเองข้างในเนาะ
หยุด
อะดินดินดินอะดินอะหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งอะเด้งเด้งหน้าเด้งหน้าเด้งหลัง
โอเคครับ สักครู่นะครับ อันที่เป็นไฟก็คือ
โทรศัพท์ใครดังอีก
อันที่กลุ่มทั้งหมด
อะไร
ครับแล้วก็ฝั่งนี้ไม่มีไฟ
โทรศัพท์
ไม่มีครับฝั่งของพี่จบตรงนี้แค่นี้นะครับ
โอ้ย
โอเคครับขอบคุณครับขอดูห้องใหญ่นิดนึงครับ
เอานกว่าไง
เจ๊สวัสดีค่ะ
ค่ะ
จะบอกให้ดูพี่สาวคนสวยแล้วก่อน
อ๋อ ใครอีกล่ะ
เจ๊ไหนหรือเปล่าเจ๊อยู่ไหนเปล่าหนูมาไซเบอร์ไงที่มันฟ้องฉันเนี่ยหนูมาไซเบอร์เลยเจ๊ดูข่าวยังไงชาลอตจะโดนไปตั้ง4
แม่อย่าเปิดโฟนสิ
ล้านเนี่ยตอนนี้โหด
ใครทำอ่ะ
ฮะ
เฮ้ยเราเอาของไปด้วยนะ
ชาลอต
โอ้ย เหลือจะเชื่อ รีบทำทุกอย่างแล้วคิวรีบมาได้แล้วปะบ้านเริ่มวุ่นวายเกินละ จริง โอ๊ย แม่
เอาไป
เอาคืนมา
ดูเขาเศร้าเลยผมอย่าทำให้เขาเศร้า บอกว่าแบตหมดไม่คุยแล้วอะไรไม่รู้ไปแล้วแบตหมดแล้วเนี่ยแบตหมดจริงไม่ได้หมดปลอมอ่ะ เฮ้ยเขาเรียกผมอ่ะ เอา คุณฮาน่านี่ลูกค้าเรานะลูกค้าเรานานมากเลยโมลีน่าคุณกบเขาเป็นญาติกับพี่กบ
คุณแม่คือแบบ คือบอกว่าสุดยอดไปเลยค่ะใช่ไหมน่ารักเห็นไหม
ใคร
ชอบมากติดไม่ไหว
พี่ยูโก้นะโหแล้วแบบดูดีเนาะ
ติดมาก
ดูดีแล้วแบบรักครอบครัวน่ารักเป็นตัวอย่างที่แบบที่สุดของความเป็นครอบครัว
จริง ลูกชายแม่หล่อมากค่ะ
อะไรแล้วหนูจะไปประเทศไหนอะลูก ฮะหนูจะไปประเทศไหนคะ มีเต๋อ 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 อย่าว่ามีเต๋อโซนนะ ค่อนข้างนะค่อนข้างจะซนนะ รู้ไหม
ลูกอีกแล้วเหนื่อยอ่ะ
ถ้ามีเธอไปนั่งตักป้าบุ๋มนะเหมือนเดิมมันจะดีกว่าย่าจะไปหาของอะไรของย่าบ้าง
พี่เก่ง
เอาปงปงปุ๋ยอะปุยโอ้โหอย่าไปดึงผมเขาเดี๋ยวเขาจะตีเอา
แม่ก็พูดให้หนูดูแย่เป็นไรอ่ะ
เพราะถ้าใครดึงผมแม่แม่ก็ตีกลับอ่ะโอ้ดู
ขย่ม
กระแทก อันหน่อยน้อยหน่อย
พี่โจมขอคัตเติ้ลขอกรรไกรหน่อยมา
อะปุงปุง
ทีหลังมา
บึงบึงบึบึงบึงอะบึงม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 ึงอะตะเอ
ดึง แม่ดันตูดเขาหน่อยเดี๋ยวผกเดี๋ยวแขน
อะ จุอะจุ
โอ๊ย
อุ้ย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 
โอ๊ยโอ๊ยพอแล้วพอเลิก
โอ้โห
ไม่ต้องรักกันขนาดนั้น
อะหนึ่งหนึ่งหนึ่งอะหนึ่งหนึ่งหนึ่งหนูเป็นอะไร
พี่จอม พี่จอมขอกันไกลหน่อย
โอ้โห หนูเป็นอะไรอะไปอื่นแต่งตัวซะสวยเลยมานี่อะไรเนี่ยฮะเอาพุทธาพิฆาตอะ
เขายุ่งกันมากเลยเนี่ย
ฮะ
ห้องนี้เขายุ่งกันมากเลยเขาทำอะไรกันอยู่
จริงๆแม่ยุ่งมากเลยมาถึงวุ่นวายไปหมด
โอ้โห มีเธอทำไมเธอยุ่งอย่างนี้ล่ะ
เรารู้ยังว่ายายเขามาถึงแล้วเขาบอกว่าเมื่อไหร่จะได้กลับโพหัก
โอ้ย
เออเขาพูดได้นะ
เขาพูดเลย
เหรอ
เออพี่จุ๋มบอกอ่ะ
เหรอเขาพูดว่าอะไร
เขาบอกว่า
พูดว่า
หนูเข้าไปวันนั้นหนูว่ายายหนูแกล้งว่าเขาจะจำได้ไหมคิดถึงบ้านป่ะเนี่ยสักแป๊บหนึ่ง เมื่อไหร่ล่ะจะได้กลับ กลับไหน ราชบุรีเหรอโหฮะ <laughs> จะลุกขึ้นอย่างเดียวจะลุกจะลุก
เหรอ
พอเรื่องบ้านลุกเลย
เขาคิดถึงบ้าน
ไม่ใช่ของหน
จะลุกเลยพลิกูตัวหนูว่าอุ้ยยายจะนั่งเหรอ
อันนี้ใช่ของหนูป่ะ
ใช่
พอพูดเรื่องกลับบ้านลุกเลยจะลุก
ใช่ไหม
เกี่ยวกับแต่งหน้าป่ะ
หนูว่า ยายยังรู้เรื่องอยู่นะ
นี่เขามีเตียงแล้ว เออแล้วคนเออเดี๋ยว
เมื่อไหร่ล่ะจะได้กลับโพฮะเอ้าหนูว่ายายยังจำได้อยู่อุตส่าห์แกล้งถามว่าจำได้ไหม
เอาที่นอน เออ อยู่พอหักก็นอนติดเตียงอยู่อย่างนั้นแหละเออ
แล้วลุกขึ้นลุกขึ้นจะกลับหนูว่าโอ้
ใช่ไหม
ไม่ถ้าเตียงอันนี้ไม่เอาเดี๋ยวย้ายไปให้ห้องตัวจบ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวใจเย็นๆ
ตลกอ่ะ
ห้องตัวมีเตียงสวยแล้วทำไมอะ
เอาเหรอ
เป็นที่นอนมีตู้ห้องตัวนี่แบบมีทุกอย่างครบมีโต๊ะเครื่องแป้งมีทุกอย่างแม่ซื้อใส่ไปหมดแล้วตอนนั้นจะให้นั่นอยู่ไง
อันนี้ เดี๋ยวพี่เจี๊ยบอยากได้เตียงยังบอกเดี๋ยวสรุปคุยกับแม่ก่อนแล้วเราค่อยไปดูเรื่องเตียงกัน
ได้อันนี้ที่ราชบุรีมีเตียงแล้วแต่ว่าเตียงได้แล้วแต่อันนี้เดี๋ยวดูว่าเอายายยังไง
เตียง ใช่ แต่ถ้ามานอนที่นี่ถ้ามานอน ใช่เดี๋ยวว่าเดี๋ยวค่อยสั่ง
เพราะว่ามันลงไม่ได้มันต้องทำที่ลงมันสูง
ใช่เก่งว่าบอกว่าเดี๋ยวค่อยสั่งก็ได้สั่งไม่ยากเก่งสั่งใช่เก่งบอกยังไม่สั่ง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งสั่งเดี๋ยวต้องทำที่ลงก่อน
ค่ะ
ลงไม่ได้อะบุ๋มมันสูงอะ
เออ
ทำเหล็กมาไงทำเหล็กมาต่อ
ตัว ห้องนึงของเสือค่ะให้เช่าห้องนึงของตัว
อะไรนะ
เขาเปิดแล้วเหรอ
ค่ะ
ประตูอะไร
เนี่ยประตูแม่บ้านไง
ทำไม
อ๋อเออได้แล้ว
ห้องครัวก็มีประตูแล้ว
มีทุกอย่างชอบอะสวย
เขาทำเก่งมากนะคะเดี๋ยวทุกแม่ลองทุกคนใครเผื่ออยากทำบ้านเขาอ
แล้วไอ้นี่เขาต้องมีอะไรปิดไหมประตูเนี่ยไอ้ชั้นเนี่ยไม่มีอะไรปิดเหรอ
อกแบบอย่างดีนะทุกอย่างเลยนะไม่เอาหนูไม่ได้ทำปิดไง
แล้วมันมีน็อตแบบอย่างนั้นเลยใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
มันเห็นน็อต
มันเป็นชั้นไงแม่มันจะไม่มีน็อตได้ยังไง
อุ้ย อุ้ยอุ้ยดูเล่นน้ำลายอ่ะอ้าวเล่นน้ำลาย
พี่เก่ง พี่เก่ง
อันนี้ก็ช่างประกอบขา
มี
พี่เก่งพี่ขวัญบอกว่าเดี๋ยวเก่งเจอขวัญแน่
เรื่อง
น่าจะเรื่องมอลลี่
เอาหนูพี่ไปก่อนจะมากี่โมง
มันจะมากี่โมงพี่ <laughs>
ขำมีคนมีเรื่องกันเราจะต้องขำ
ก็ถามอ้อมๆแล้วไงถ้าแบบไม่
คนมีเรื่องกันเราจะต้องขำ
น้องขวัญจะมากี่โมงบอกลูก
ไม่เพราะมันจำไม่ได้ไงไม่เพราะว่ายายเก่งเขาก็เบอร์ฉันก็เบอร์เพราะว่าของหายก็เบอร์แล้วเออไปหมดเออกันหมด
เอาอะไรลูก
บอกน้องขวัญมากี่โมงเช็คให้หน่อย
พี่เขาบอกว่าแบบไม่มีมา
โอ้โหเรียกอะไรอ่ะ
ขวัญมายังพี่เก่งจะกลับละ
บางประตูหนีเป็ด
อืม
แบบไม่มีมาประตูเละแล้ว
ได้ต้องแจ้งพี่ปูตรงนี้ห้องนี้ไม่มีเนาะ
ย่าปวดขามากเลยย่าเดินเยอะไหม เอาโมหงมอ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 งเอามองหน่อยมองหน่อยมองหน่อยมอง
หนูจะบอกล้อเล่น
เอามองหน่อยมองหน่อยมองหน่อยอุ้ย
เสียงดังมากแม่คุยกับคนในไลน์ไม่รู้เรื่องอะเนี่ย
อุ้ย อุ้ย เขาไม่ให้มีเสียงย่าเจ็บอย่ามาตีย่าอย่างนี้บาปนะ
น้ำก่อนแล้วกินน้ำไหมวันนี้
เธอ เสื้อผ้าดูสิไปห้างสรรพสินค้าไปยิลีไหม เปลี่ยนชุดไหม
เป็ดเดินได้แล้วห้างกลับเดินได้แล้วหนู
หนูจะบอกว่า อ๋อเขาเช่าห้องค่ะ หนูจะบอกว่า อ้าวลืมเลยจะพูดเรื่องอะไรอ่ะ
จะบอกว่าสอง
เอากลับไปไว้ที่เดิม
ตัว
ไม่ใช่เรื่องอื่นลืมละ จบ
ไม่ลืม
ไม่เล่าละลืม
อย่าลืมเก่งสิลูก
ฉันว่า
อย่าผลักมีเธอเดี๋ยวทุบเลย
ก็ของทำอะไรไว้
อ่ะนุ้ยนุ้ยนุ้ยไม่เธอ
ทุกคนเมื่อกี้หนูจะพูดเรื่องอะไรหนูจะบอกว่าเขาทำบ้านนะเขาทำดีมาก คือเราอยู่ในบ้านอ่ะฝุ่นก็ไม่มีน้อยมาก
เก็บรายละเอียดดี
แล้วก็รายละเอียดก็ค่อนข้างดีเลยแล้วก็ออกแบบก็ดีออกแบบสวยอย่างแบบตู้ที่มันเป็นห้องแบบเลื่อนไปเลื่อนมาอย่างเงี้ยหนูก็คิดไม่ได้แต่เขาก็เป็นคนคิดให้ว่าทำแบบนี้ดีไหมอะไรดีไหมคือดีมากเดี๋ยวไว้หนูลงแล้วเผื่อใครอยากสร้างบ้านอ่ะพี่ลองทักไปก็ได้ดี
โอ้ย กินน้ำส้มไหม
เลิศ คือมันถูกต้อง
เอา เครื่องคุณ
เออไม่ได้เครื่องกระชาย
ดีเลยอ่ะ
อุ้ย
เอามาหัวมันไม่มี
ก็คือ เขาวัดวัดวัดแล้วเขาก็หายไปทำที่โรงงานแล้วเขากลับมายิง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 จบ
เดี๋ยวซื้อไปตัดที่มีสิงใส่ไม่หมดเลย
ฮะ ไม่แต่เรา ไม่ขายคุณแม่
ราคาสูงมากไหมไม่มากค่ะ
อะไรคะ ประตูเปิดได้ค่ะคุณแม่
เพราะว่า built-in อ่ะแม่แต่ว่าเขาทำสวยอ่ะ
สรุปคุณบุ๋ม
จ๋า
ห้องแม่บ้านก็ยังไม่ประตูยังไม่ได้ใส่
เพราะอะไรอ่ะ
เขาบอกว่าแบบไม่ได้ไปให้เขา
หา
เขามาวัดแค่นี้ งงปะ ก็เลยให้พี่เก่งเดี๋ยวให้พี่เก่งบอกพี่ปู
เดี๋ยวบอกพี่ปูวันนี้ก็ได้
เขาบอกว่าไม่ได้วัดไป
มีเธอค้นของหนูหมดเลยพี่จุ๋ม
ห้องยายก็เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วเข้าไปรับงานแล้วแม่
อ๋อแล้วห้องยายอ๋อมีตู้แค่นั้นใช่ป่ะ